ประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง เราคือผู้สร้าง ฉีกกฎการเรียนรู้แบบเดิมๆ สู่หลักสูตรพลเมืองคุณภาพบนแพลตฟอร์มออนไลน์ สร้างบรรยากาศการเข้าถึงประชาธิปไตยได้ง่าย หลากหลายรูปแบบ วิดีทัศน์การศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมือง ครบถ้วนด้วยเนื้อหาแบบจัดเต็ม กับกูรูระดับแนวหน้าของประเทศ
ให้ประชาธิปไตยนั้นสมบูรณ์ออกดอกออกผลในปีที่ เก้าสิบ ปีประชาธิปไตยนี้เถอะครับ
พวกเราประชาชนเนี่ยรู้ไหมว่าเรามีอำนาจ หลายท่านบอกรู้เรามีอำนาจ ถ้าท่านมีอำนาจ ท่านจะใช้อำนาจนี้อย่างไร
คำตอบอยู่ที่พลเมืองคุณภาพทุกคนค่ะ
การ์ตูนสนุกสนุกเสริมความรู้ motion graphic เข้าถึงทุกวัยเข้าใจง่าย
การปกครองระบอบประชาธิปไตย หัวใจสำคัญอยู่ที่ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง
เพลิดเพลินไปกับหนังสั้นสารคดีสร้างแรงบันดาลใจ เปลี่ยนการเรียนรู้ให้เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ท่องโลกการเรียนรู้บนอีบุ๊กรวบรวมเนื้อหาไว้อย่างครบถ้วน e-learning เปลี่ยนทุกที่เป็นห้องเรียน ผ่านสื่อการเรียนรู้แบบคุณภาพ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประชาธิปไตยและพลเมืองคุณภาพที่เข้มแข็งไปด้วยกัน